สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel วันนี้เรามาตรวจดวงชะตาของชาวราศีตุลสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา มารับชมได้เลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ จะมีการวางแผนชีวิตใหม่นะคะ หรือว่าจะมีการได้พบปะ ญาติโกโหติกา หรือว่าคนสนิทนะคะ จะหัวหน้าเจ้านายหรือ คนที่อายุมากกว่าเนี่ยจะมอบหมายงานพิเศษให้คุณ หรือจะได้รับข่าว ทางไกลนะคะ จากคนที่เป็นครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายของคุณหรือคนเก่าๆที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานแสนนานนะคะ Queen of Swords คือความสำเร็จความมุ่งมั่นความตั้งใจ หากคุณคิดจะทำอะไรเนี่ยนะคะ ให้ลงมือทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ ให้ยึดหลักนะคะ องค์พระพุทธคำสั่งสอนนะคะของการคิดดีพูดดีทำดียึดหลักสิ่งนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าให้ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชากราบไหว้นะคะ อุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามาเนี่ย จะทำให้คุณได้รับบทเรียนนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อคุณเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยคุณก็จะไม่ย่อท้อแบบเดิมอีก ทุกสิ่งทุกอย่างคือบททดสอบในชีวิตของคุณ จะมากจะน้อยอยู่แล้วแต่บุญกุศลของแต่ละท่านหรือวิบากกรรมนะคะ คุณรอข่าวคราวในด้านการเงินหรือว่าในด้านธุรกิจของคุณ ถามว่าจะเติบโตไหม มีโอกาสได้ลุ้น จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามจังหวะและเวลาโอกาสที่เหมาะสมนะคะ ให้คุณใจเย็นๆนะ คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนนะคะ ภายในช่วงระยะ สาม เดือนถึง หก เดือนขึ้นไป จะได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะในด้านธุรกิจการงานหรือว่าในด้านเสน่หาจะมีคนเป็นที่คนที่อายุมากกว่าอาจจะมาหยิบยื่นให้การช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับการเงินก็ตามแต่นะคะ หรืออาจจะมีคนมาชักชวนคุณทำธุรกิจที่เป็นอายุมากกว่า หรือคุณอาจจะเอ่ยปากขอหรือกำลังคิดที่จะขอร้องหรือขอความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่หรือคนสนิทของคุณเขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณ คุณมีแพลนที่จะทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันก็เป็นได้เช่นกันนะคะ คุณต้องทำด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณคาดหวังจากใครเนี่ยคุณจะคาดหวังไม่ได้นะคะ นอกจากคุณเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะในระหว่างทางที่คุณทำเนี่ยนะคะ คุณจะเจออุปสรรคมากมาย หรืออาจจะมีความ ไม่มั่นใจเกิดขึ้น หรือคุณมีความกลัวที่จะ ล้มเหลวสูญเสีย หรือว่ากลัวทำแล้วเจ๊งอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ วิธีการที่จะแก้ไข ในเรื่องของการทำงานและล้มเหลวเนี่ยก็คือต่อให้คุณ ทำอาจจะผิดทางก็ตามแต่เนี่ย ทุกทางเนี่ยคือบทเรียนและประสบการณ์ของคุณไม่มีใครที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยทุกคนเนี่ยย่อมล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวแล้วก็สำเร็จนะคะก็คือเรียนจงเรียนรู้กับสิ่งที่คุณพบสิ่งที่คุณเจอและนำมาปรับใช้ในกิจ กิจการงานอื่นๆได้นะคะให้เรียนรู้จากมันนะคะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของคุณความคิดเป็นหลัก หากคุณยึดติดกับเรื่องเก่าๆอดีตเก่าๆมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ The Sun ขึ้นความหมายก็คือปีนี้นะคะตั้งแต่เดือนเอ่อ มิถุนาขึ้นไปเนี่ยนะคะชีวิตของคุณจะเริ่มแบบกระเตื้องขึ้นหรือว่าจะเริ่ม หายใจคล่องขึ้นคล่องตัวขึ้นในชีวิตนะคะจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น การรอคอยข่าวคราวอะไรบางอย่างก็จะได้รับการตอบรับที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักหรืออะไรต่างๆความสัมพันธ์ในแนวโน้มที่ที่ดีขึ้นแต่ระวังในด้านสุขภาพนะคะระวังอย่าหักโหมงานหนักเกินไป อย่าลืมดูแลสุขภาพหรือว่าอย่าแบกรับภาระหรือ อย่ารับ อย่าเอาความทุกข์หรือเอาสิ่งที่คุณต้องมาแบกรับภาระแทนคนอื่นเนี่ยมาทำให้ชีวิตของคุณต้อง เอ่อเครียดกังวลจนถึงขั้นล้มป่วยได้นะคะ คุณยังต้องแบกรับภาระหรือยังต้องทำงาน จนหัวหมุนเลยนะคะในปีนี้ในเรื่องราวของความรักหรือการ ไว้ใจคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเชื่อใจคนยากนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่คุณเชื่อใจคุณ คิดที่จะมีใจที่ดีต่อใครเนี่ยนะคะคุณจะล้มเหลวนะคะเป็นส่วนมากเลยส่วนน้อยที่เจอเพื่อนดีเจอคนรักที่ดีก็ไม่เป็นไรนะคะแต่หลายท่านเลยเนี่ยอาจจะเจอความล้มเหลวจากการไว้ใจเชื่อใจของคนใกล้ตัวที่ทรยศหักหลังได้นะคะ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญกุศลและการกระทำของคุณคิดดีพูดดีทำดีค่ะทำไปเรื่อยๆคนที่สามารถที่จะรักษาศีลนะคะให้ได้จากศีลข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาห้าข้อนี้ก่อนนะคะสามข้อหรือสองข้อให้ได้หนักแน่นสม่ำเสมอเนี่ยนะคะพยายามปฏิบัติดีเนี่ยบุญกุศลจะหนุนนำคุณช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของตัวเราเองนะคะไม่สามารถไม่มีใครสามารถที่จะมาควบคุมชะตาชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเองหากเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราเอง นะคะและเราเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลามีความเชื่อมั่นและไม่ตัดพ้อต่อว่าโชคชะตาเราในด้านไม่ดีเนี่ยเราก็จะเจอหนทางออกที่ดีเสมอนะคะ ก็ สรุปเลยว่า ดวงของคุณปีนี้จะดีขึ้นมากเลยนะคะแต่จะดีตั้งแต่ช่วงเดือน มิถุนาขึ้นไปนะคะให้สังเกตแต่ละท่านแต่ละคนจะดวงไม่เหมือนกันนะบางท่านก็ต้องยังต้องแบบ แบกรับภาระหรือติดปัญหายังวนๆอยู่ในชีวิตแบบนั้นจากความคิดของตัวเราเป็นหลักนะคะขอให้คุณเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันลบๆในชีวิตนะคะหรือคนที่แบบ นำพาชีวิตคุณไม่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงออกห่างนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่องหมอควีนพยากรณ์และกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยรุ่งเรืองค่ะสวัสดีค่ะ